แหละถ้ามาเนี่ยต้อง มานั่งโซนนี้ให้ได้ มันจะได้มีปลาใหญ่ให้เล่น พอเขาจัดได้ปลาใหญ่แล้วก็พอมีลุ้น แต่ถ้าไม่ได้นั่งโซนนี้ ปลาใหญ่ก็หาตัวค่อนข้างยาก ต้องนั่ง ยังไงก็ช่างอ่ะ ต้องมานั่งตกฝั่งนี้ให้ได้ แล้วมันจะมีโอกาสได้ปลาใหญ่ ถ้าจับน้ำหนักได้ใหญ่มาก็มีโอกาสได้ลุ้นอยู่ แต่ถ้ามุมขอบบ่อก็นั่นแล้วปลาเล็กอย่างเดียวแหละ
ส่วนมากตัวใหญ่มันจะอยู่ใต้ท้องเลย
ผมว่าปลาใหญ่มันจะอยู่โซนน้ำลึก ใต้ท้องนี้ก็ไม่อยู่เหมือนกัน ช่างได้ยัง
ได้แล้ว
น็อกแม่งซะเลยบอ <laughs> อันนี้มีโอกาสน็อกเลยนะเนี่ย ไม่มีวะ ไม่ถึงวะ ดูแล้วไม่ถึง
โอ้ใหญ่กว่านี้เยอะเลย
อันนี้ ประมาณห้าขีดเอง ใจเย็นๆใจเย็นใจเย็น เดี๋ยวปล่อย เดี๋ยวปล่อย
หกสองห้าเมื่อกี้
เมื่อกี้หกสองห้าใช่ไหม
มันอ้วนเนี่ย แต่ทำไมไม่ถึง